โอ้
กฎข้อที่สามคือบริการ
ยแซ่บ ขา
มึง
ขาจ้า
ทำทีไอ้บิ๊ก
คือด้วยความที่ดนตรีอ่ะมันสับฉับฉับฉับแล้วมันเร็วมากอ่ะ ดูไม่ทัน มีความแอคชั่นสูงมาก แล้วก็ปกติเวลาดู trailer ซีรีส์วายมันจะมีความแบบอ้าอ้าอันนี้คือแบบ โอ้ยอุ้ยมันแบบว้าวซ่าตะการตามากทุกคน ก่อนเข้าตอน love scene เท่านั้นแหละโอ้ขนลุกเลยอะคือแบบอู้ตลอด คือมันดีมาก สวัสดีค่ะ พบกับปิวอีกครั้งใน Just Why ทำไมต้องดูนะคะ และวันนี้เนี่ยปิวว่ามันถึงเวลาฤกษ์งามยามดีที่เราจะมา react ซีรีส์เรื่องนี้กันนะคะทุกคน ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่หลาย ๆ คนเนี่ยให้ความสนใจนะคะ และตั้งหน้าตั้งตาคอยตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเป็นซีรีส์วายพล็อตแนวแอคชั่นโบ๊ะบะโบ๊ะบะนักแสดงอ่ะขนเหล่ากองทัพนักแสดงมากฝีมือมาร่วมเล่นกันในเรื่องนี้นะคะ ซึ่งนั่นก็คือเรื่อง KinnPorsche The Series นะคะช่วงต้นเดือนมีนาเนี่ยเขาเพิ่งมีปล่อยตัว Official Trailer ออกมานะคะปิวเองเนี่ยก็คือหลบหลบหลบคือตั้งใจยังไม่ดูเพราะเดี๋ยวจะมาดูไปพร้อมๆกันในช่วงใกล้ๆซีรีส์ on วันนี้ปิวรู้สึกว่าปิวหลบ spoil ไม่ไหวแล้ว อยากจะดูไปพร้อมกับทุกคนนะคะ วันนี้จัดเต็มเลย เดี๋ยวดูทั้งสอง trailer ไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะ โห
คิเมนเด
ภาษาอะไรอ่ะ
เมริตา
อุ้ย
ติมูริเร
โอ้ยไม่ คิน โอ้ my god
กูชื่อคิน ใครๆก็อยากให้กูตายทั้งนั้น
โอ้โหโอ้โห เหมือนดู trailer หนังในโรงเลยอ่ะ โอ้โอ้ อาโป อุ้ย ลุงนี้หล่อมาก
ดูไว้ถ้าอยากเป็นตัวท็อปอะ
สบายก็มา
ก็ต้องครบเครื่องแบบนี้
ครบเครื่อง โอ้ my god โอ้ my god
พี่พอดโคตรเท่อะ
โอ้ย เป็นฉากเปิดตัว โอ้ย
ห้าหมื่น
พอช อือหือสับแซะอือหือ
มันเป็นบอดี้การ์ดนะคุณ
อ่ะเขาชวนไปเป็นบอดี้การ์ดนะ
กฎข้อที่หนึ่งบริการทุกคนต้องอยู่ประจำที่นี่
โอ้
ข้อที่สอง
betrayal หรอ
ห้ามใช้อุปกรณ์สื่อสารส่วนตัว
โอ้
กฎข้อที่สามคือบริการทุกคนห้ามมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน
ยแซ่บ โอ้โห
มึงอะอย่าปากดีเพราะกูเป็นลูกพี่มึง
แอคชั่นเวอร์
แล้วก็ลูกพี่มึงด้วย
โอ้โอ้โหเอาซิโอ้โอ้ตายแล้ว อือ โอ้โอ้ โอ้
มึงว่าถ้าคนที่ไม่ได้ชอบกันน่ะ
ย
จูบกันได้ปะวะ
ชีวิตมึงเป็นของกูละ
โอ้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 อะไรเนี่ย Love อ้าว โอ้
ตั้งแต่วันนี้
ย
เราจะไม่มีความลับอะไรกันอีก
โอ้ย โอ้ยมุมกล้องเกินไปปะ โอ้ย
บอกมึงหลายทีแล้วใช่ไหม
โอ้โอ้โอ้
ว่าไม่ให้ไปยุ่งกับไอ้พวกตระกูลรอง
โอ้ยน้องนะ
แต่อย่างน้อยคนพวกนั้นก็ไม่เคยทำอะไรกูนะเว้ย
โอ้
มึงหาว่ากูทำร้ายมึงเหรอ
อุ้ย
ลูกชาติ
อ๋อพี่กบก็มานะ โอ้โห ฉากแต่ละฉากคือแบบ
สาดเอาตัวเข้าแลกทั้งทีเลย มึงว่ามึงคุ้มยังวะ
เอาตัวเข้าแรกอะไรอ่ะ
กูไม่อยู่ข้างตระกูล
โอ้ยฉากนี้สวยมาก
และกูไม่อยู่ข้างตระกูลหรอก
โอ้โห
กูอยู่ข้างมึง
งานที่จะไปในคืนนี้เราจะแบ่งเป็นสองทีม ทีม A
ขา
มึงไอ้พีท
ขาจ้า
นำทีมไอ้บิ๊กไอ้เคนกับไอ้พอส ดูแลที่บริเวณหน้างานส่วนไอ้พล
ว้า ย มันโอ
กับบริการที่เหลือ
้ย
จะดูแลบริเวณ
โอ้ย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 
คุณคินโอเคไหมครับ
ต่อดิ หยุดทำไมวะ
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากนี่ไม่มีใครกดเร่ง speed อะไรเลยนะทำไมมันผ่านไปเร็วขนาดเนี้ยโอ้ยตายตายตายเอาใหม่นะเท่าที่ระลึกได้ตอนเนี้ยคือเปิดมาก็คือฉากเปิดตัวคินกับพอสโอ้โหคือแบบคือด้วยความที่ดนตรีอ่ะมันสับฉับฉับฉับแล้วมันเร็วมากอ่ะดูไม่ทันมีความ action สูงมากแล้วก็ตัว Official Trailer อ่ะมันมีความเหมือนดูแบบ trailer ในหนังโรงเลยอ่ะแล้วแต่ละฉากคือดีมากอย่างฉากที่แบบตอนเปิดตัวคินอ่ะขอดูอีกรอบนึงอุ้ยน่าดีมากเลยอ่ะ เนี่ยโอ้โหแบบ sound คือก็ดี
คิเมนเด
โอ้
เมริตา ติโมริเร กูชื่อคิน ใครๆก็อยากให้กูตายทั้งนั้น
เนี่ยฉากที่เป็นแบบวิ่งที่แบบ โอ้ยมันแบบมันเหมือนหนังฮอลลีวูดเธอ คือแบบ โอ้แซบแซบมากคือต้องบอกว่าปกติเวลาดู trailer ซีรีส์วายมันจะมีความแบบอ้าอ้าอันนี้คือแบบโอ้ยอุ้ยมันแบบว้าวซ่าตะการตามากทุกคนที่สำคัญคือฉาก love scene อะก่อนที่จะขึ้นคำว่า love อะ
ชีวิตมึงเป็นของกูละ
เนี่ยมันคือมันคือในโรงแรมเหรอหรืออะไรมันคือในสระว่ายน้ำเกินไปปะ โอ้ my god เนี่ยเราก็คือแบบมุมกล้องเลิศมากคือมุมกล้องคือเป็นแบบมีความไกลใช่ปะแล้วก็ซูมออกอีกอ่ะคือแบบว้าว เนี่ยแล้วก็เป็นแบบ love โอ้ยความปูไต่อะ
เราจะไม่มีความลับอะไร
เนี่ยแล้วตอนที่ซูมออกแบบฟูบอย่างเงี้ยอุ้ยดีมาก คือต้องบอกเลยนะว่าถ้าให้สรุปสั้นๆตรงนี้เลยสำหรับตัวที่เป็น Official Trailer เนี่ย เรื่องราวอ่ะพูดตรงๆว่าดูไม่รู้อะไรเลย เพราะว่าเขาตัดแบบอย่างเร็ว แต่ว่าเห็นเลยว่ามีตัวละครหลายตัวมากๆ และที่สำคัญก็คือหลากหลายอารมณ์ หลากหลายความรู้สึกมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความบู๊และเชื่อว่าถ้าเป็นเรื่องของแบบฉากเลิฟซีนอ่ะโอ้โหเฮ้ยไม่น่าเบาอ่ะเรื่องนี้น่าจะความแบบโบ๊ะบะสูงมากๆทุกคน นี่ Official Trailer ยังขนาดนี้แล้วตัว Uncut จะขนาดไหนอะใช่ปะเดี๋ยวเราไปดูตัว Uncut Trailer กันต่อแล้วค่อยกลับมาเมาส์ยาวๆทีเดียว
คิเมนเด
คิเมนเจโอ
เนริตาติมูริเร
้ อันนี้เหมือนเดิม อ่าตัดให้มันสั้นลง
กูชื่อคิน ใครๆก็อยากให้กูตายทั้งนั้น
เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าทำไมถึงอยากให้ตาย อ่ะเปิดตัวพอร์ตละ ยังไงมีอะไรต่างไหม
ดูไว้ ถ้าอยากเป็นตัวท็อปน่ะ ก็ต้องครบเครื่องแบบนี้
เออโอ้ my god
พี่พรโคตรเท่อะ
ช่วยกูด้วย
เนี่ยแล้วมาเจอกันได้ยังไง
ห้าหมื่น มันเป็นบอดี้การ์ดให้กูนะ
กฎข้อที่หนึ่งบอดี้การ์ดทุกคนต้องอยู่ประจำที่นี่
โอ้เขาตัดกระชับขึ้นเยอะเลยอะ
ข้อที่สองห้ามใช้อุปกรณ์สื่อสารส่วนตัว กฎข้อที่สามคือบอดี้การ์ดทุกคนห้ามมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน
มึงอ่ะอย่าปากดีเขาให้กูเป็นลูกพี่มึง แล้วก็ลูกพี่มึงด้วย
เออโอ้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 เมื่อกี้โอ้ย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 ฉากโอ้ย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 
ชีวิตมึงเป็นของกูแหละ
ฉากที่ไม่ได้เห็นในนั้นโอ้ยตายแล้ว
ตั้งแต่วันนี้
โอ้ย
เราจะไม่มีความลับอะไรกันอีก
บอกมึงหลายทีแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ไปยุ่งกับไอ้พวกตระกูลรอง
โอ้ยโอ้ย
มึงนี่แม่งไม่เคยไว้ใจเฮียอะไรกูเลย
รูปข้าว
ฉากนี้ก็ไม่มีนี่เมื่อกี้
สายเอาตัวเข้าแลกทั้งทีเนี่ย มึงว่ามึงคุ้มยังวะ
โอ้ยเอาตัวเข้าแรกอะไรอ่ะ
กูไม่อยู่ข้างตระกูลหลัก
เนี่ยฉากนี้สวยมาก
และกูไม่อยู่ข้างตระกูลรอง
ฉากภูเขาคือสวยมาก
แต่กูอยู่ข้างมึง
โอ้ยคือรู้เลยว่าทำไมต้องเป็น uncut มันคือฉาก love scene มันคือฉากแบบโอ้ยคือตัดมาแบบแซ่บมากอะตัดมาอย่างนี้แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าใครอะคือมันมีตัวละครเยอะมากแล้วฉากนั้นอะคือคือตัดแล้วมันเป็นฉากมืดแล้วไม่เห็นหน้าแต่เห็นความ love scene อันแซ่บๆอะทุกคนเอาละค่ะหลังจากที่ได้ดู trailer ทั้ง สองเวอร์ชันไปไม่ว่าจะเป็นตัว Official Trailer นะคะหรือว่าเป็นตัว Uncut Trailer เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมีความที่แบบดีมากๆนะคะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นคือเรื่องของ production คือแบบไม่ว่าจะเป็นฉากแสงสีเสียงคือทุกอย่างมันดูแบบน่าดูน่าติดตามมันตื่นเต้นลุ้นระทึกไปกับทุกฉากจริงๆทุกคนคือแม้ว่า trailer จะตัดแบบฉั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 บทำให้เรารู้สึกว่าอาจจะดูไม่ทันนะแต่สิ่งที่สัมผัสได้เลยอ่ะมันคือความตั้งใจความมุมมองความลงทุนในแต่ละที่แต่ละที่ที่เขาถ่ายมาคือแบบอือหือมันดีมากจริงๆคือถ้าให้เปรียบเทียบอะเหมือนดู Official Trailer อะในโรงหนังเรื่องหนึ่งเลยอะคือแบบมันดีได้เบอร์นั้นเลยจริงๆคือต้องบอกว่าในส่วนของตัว Official Trailer อะขนาดสามนาทีแล้วบิวก็รู้สึกว่าเนื้อเรื่องยังเก็บอะไรได้ไม่มากเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นในหัวข้อของเรื่องที่คินทำไมจะต้องถูกตามฆ่าเป็นมาเฟียหรอหรือว่าเป็นใครทำไมถึงมาเจอพอชได้ซึ่งหลังจากที่เจอกันทำไมถึงต้องให้พอชมาเป็นบอดี้การ์ดอาจจะเรื่องของถูกตามฆ่าหรือเปล่าและเรื่องราวมันจะทำให้สองคนนี้มันแบบมีความสัมพันธ์กันไปมากขึ้นได้ยังไงหรือว่านำพาไปส่วนของ love scene ได้ยังไงอันนี้ก็เป็นจุดที่น่าติดตามมากๆทุกคนอันนี้ยังไม่นับแบบเรื่องราวต่างๆที่เราเห็นนักแสดงมากหน้าหลายตาเนาะแบบพี่กบเอยเหมือนเมื่อกี้เห็นน้องนะเอยเห็นหลายคนมากๆที่น่าจะมาทำให้เรื่องเนี้ยเติมเต็มในหลายๆฉากได้เลยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือตัว uncut ตั้งแต่ต้นประมาณหนึ่งนาทีแรกอะเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรต่างเลยคือตัดให้มันกระชับขึ้นเฉยๆโอ้โหแต่ก่อนเข้าตอน love scene เท่านั้นแหละโอ้ขนลุกเลยอะคือแบบอู้ตลอดคือมันดีมากแม้ว่าเราจะไม่เห็นว่าคนนั้นเป็นใครเหมือนเห็นแวบๆว่าน่าจะเป็นคินแต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะตรงเนี้ยมันคือต้นกลางหรือปลายหรือตรงนี้คือมันจะนำพาไปที่เรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยเป็นจุดหนึ่งที่น่าติดตามมากๆเลยทุกคนต้องติดตามตัวเรื่องเต็มอะว่ามันจะมีอะไรที่ให้เราเข้าไปลุ้นเข้าไปติดตามกันนะคะเชื่อว่าทุกคนเองเนี่ยน่าจะคิดเห็นเหมือนกันหรือถ้าใครมีมุมมองหรือใครที่เห็นอะไรใน trailer ที่ปิวไม่ได้พูดออกมานะสามารถพิมพ์มาพูดคุยกันได้นะคะทุกคนตัวปิวเองยังช็อกอยู่เลยกับการดูครั้งแรกเพราะว่ายังเก็บเรื่องราวได้ไม่หมดนะคะอยากจะตามอ่านทุกๆคอมเมนต์ของทุกคนเนาะยังไงปิวถือว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยที่น่าติดตามมากๆนะคะและจะ on ในวันที่สองเมษายนที่จะถึงนี้ฝากทุกคนติดตามเนาะและถ้าใครอยากให้ปิวมา React Series เรื่อง KinnPorsche The Series นะคะสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงปิวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง madan dot fun ไว้ให้ปิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้ปิวและ Just Fly ทำไมต้องดูต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ